ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็วันนี้เราอยู่กันที่เซเว่นของเกาหลีใต้นะครับผมเนาะโอ้โหเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกินไอติมกันนะครับผมเนาะหลังจากที่เรามาหลงมาเกาหลีแล้วก็แบบไม่ได้ลงคลิปแนวจุปะทะกันเลยนะครับผมเนาะโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเนาะว่าสินค้าเขามีอะไรบ้างนะครับผมเนาะก็ผมก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆเหมือนเซเว่นบ้านเรานี่แหละนะฮะไป นี่ฮะ นี่ตัวไอติมฮะ ว้าว คิดว่าไอติมรสไหนน่ากินแล้วก็อร่อยนะครับ ยังไม่เคยกินนะฮะแตงโมก็มีนะ ใช่ไหม อู้ขายดีพวกนี้ขายดีหมดเลยหมดเลยหมดเลยนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาไอติมที่ราคาถูกที่สุดแล้วก็ราคาแพงที่สุดแล้วก็มาดูกันว่ามันอร่อยต่างกันแค่ไหนนะฮะตอนนี้ราคาถูกที่สุดก็น่าจะอยู่ที่ 1,500 นะครับผมเนาะ 1,500 วอนนะฮะ 1,500 วอนนะฮะเพราะนี้ 1,500 วอนหมดเลยนะฮะ นี่ฮะส่วนราคาแพงที่สุดก็น่าจะ 3,500 นี่แหละฮะ 3,500 นะผมเนาะราคาแพงที่สุดนะฮะ 3,500 วอนนะฮะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราเอา 3,500 นะฮะนี่ฮะ นี่เนี่ย 3,500 วอนนะฮะ ว้าว แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย 1,500 2,000 เดี๋ยวเราเอา สัก 1,500 แล้วกันนะฮะ 1,500 1,500 ครับ 3,500 วอนนะฮะ ไอติมเกาหลีที่แพงที่สุดแล้วก็ที่ถูกที่สุดนะฮะไป จ่ายตังค์แล้วก็ลองกินดูสิว่ามัน จะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
5,000원입니다. 안녕하세요.
โอเคตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะผมเนาะตอนนี้คือแบบ ซื้อตรงนี้แล้วนั่งกินตรงนี้ได้เลยนะ ฮะผม 1,500 3,500นะฮะ กินไอติมตอนนี้กี่โมงนะ6 โมงนะฮะ6 โมงเย็นนะฮะ ว้า 1,500 1,500 บาทก็เดี๋ยวก่อนนะลองคิดดูก่อน 1,500 วอน หาร38ก็อันนี้แท่งละ39 บาทนะฮะ นี่แท่งละ39 บาทส่วน 3,500 3,500 หารด้วย38นะผมเนาะก็จะตกอยู่ที่อันนี้92นะผมเนาะนะฮะอันนี้92 บาทไทยนะฮะ โอเค แข็งขนาดเลยฮะ ไอติมถั่วเหลืองนะถั่วดำ1,500แข็งมากเลย1,500กินยากมากเลย รสนี่กินยากมากเลยครับ บอกเลยว่าใครที่ คนแก่กินไม่ได้ แข็งมากเลยนะฮะ ดู เรามาเปิด 2,500ดู จ่ายตังค์แล้วเขาจะเอาช้อนให้เรานะ ว้าว 3,500นะฮะ โอ้แข็งอยู่นะ 3,500ก็แข็งอยู่นะ เนาะ กินยากว่ะ ละลายในปากเลยเว้ยเหมือนที่ผมชอบซื้อกินใน โลตัสอ่ะ ที่ถ้วย15 บาทแบบนั้นอ่ะ มันของ สินค้าแบรนด์อะไรนะ ลืมแล้วว่ะ นี่ฮะ 3,500ดู 3,500ฮะว้าว กินไม่หมดแน่ 3,500กินไม่หมดแน่ฮะ กินผสมกัน รสสตรอเบอรี่ พร้อมกับนมด้วยนะฮะสตรอเบอรี่กับนม ผสมกัน ราคาแพงก็ต้องดีกว่าแต่ล่าสุดดูดิ มันยากมากเลยว่ะ มันยากมากเลยดูว่า ช้อนจะหั่นเอานะเนี่ย นี่นุ่มมากเลยนะครับสตรอเบอรี่กับนมมาผสมกันนุ่มมากเลย อ่าฮะ กิน1,500ให้หมดก่อน อ๋อ1,500 ตัดยากมากเนี่ย ตัดยากมากเลยฮะ แต่ดีนะที่มันละลายเร็วอะละลายเร็วแล้วก็แบบ กินอร่อยมากเลยฮะ จะหมดแล้วฮะ ว้าวดูฮะ ไอติมสตรอเบอรี่บวช นุ่ม เรียบร้อย อร่อยครับผม นะฮะว่า ก็มันราคาแพงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะผมนะโอ้โห ดีมากเลยฮะเซเว่นบ้านเขานี่ดีนะแบบซื้อแล้วก็นั่งกินตรงนี้ได้เลยอ่ะนะฮะแล้วก็มี กินข้าวได้ด้วยนะแบบไมโครเวฟอะไรก็มีด้วยนะผมเนาะโอเคก็จะประมาณนี้ผมเนาะ ท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ